นี่ครับ แล้วพลิกมาข้างถนัดข้างซ้ายจวบเรียบร้อยฮะ เป็นไง โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องหมูอี๊ด TV แล้วคุณอยู่ในเกม FC Mobile นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เล่นนักเตะนะฮะที่ได้มาฟรีเนาะได้มาทุกคนนะครับเอ็นดิกเนาะเจ้าหนูวัย สิบเจ็ด ปีจากเรอัลมาดริดนะครับ เป็นหรือในอีกชื่อหนึ่งนะฮะที่รู้จักกันในเจ้าหนูบ๊อบบี้นะครับ ก็คือตัวของเอ็นดิกเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนะครับ เป็นอย่างมากนะ เป็นไอดอลไอดอลนะฮะ มา เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อนแป๊บนึง โจะอ้าวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าพาร์ทผมจัดเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ ใครที่อยากจัดนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ร้าน OverTopup ไปด้วยนะดูไปเติมเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะไป เดี๋ยวแป๊บนึงเพชรผมพอป่ะทุกคน อ่ะ ก่อนที่จะไปขอเสี่ยงโชคก่อนนะฮะ เอ้า ผมเปิดไปแล้วเหรอ ใช่เหรอ ผมเปิดไปตอนไหนวันเนี้ย ผมว่าผมยังไม่สุ่มเลยนะ สามพันอะ เอางงวะ เออว่ะ <laughs> เฮ้ย ผมยังไม่ได้สุ่มเลย ทำไมมัน มันขึ้นสุ่มแล้วอะ จริงเหรอ สุ่มแล้วเหรอวะ หรือผมเออ อ่ะ ช่างมัน <laughs> จะสุ่มหรือไม่ได้สุ่มนะฮะ อ่ะ ทีนี้นะครับก็ หรือว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอีกอันหนึ่งนะทุกคน แป๊บนึง อันนี้นะครับ สามารถสุ่มได้เช่นกัน ไหนวะ อ๋อแป๊บนึง หาก่อน อันไหนวะ โปะนี่ โปรโมชั่นด่วนนะครับ ตัวนี้สามารถสุ่มได้นะ เราจะสุ่มในอันไหนนะ อันนี้ก็ สามพันห้าร้อย แต่เพชรไม่พอนะ เสียดายจริงๆนะครับ ถ้าพอก็จะกดสุ่มอยู่นะ เผื่อได้ เอ้ย เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ เผื่อ เอ้ย มันไม่ได้แล้วนะฮะ ขอรีเลยแล้วกัน ปึ๊บ มันรีได้สามครั้งนะนี้ ฟรีๆนะครับ อืม สามพันห้าร้อย อยู่ดีครับ แต่อันนี้ดีขึ้นมาหน่อยนะ ได้ สามพันห้าร้อย เออ อยากจะสุ่มอยู่แต่ว่าเพชรไม่มีฮะ เพชรยังไม่พอ ไม่เป็นไรนะครับ มา เดี๋ยวมาดูเจ้าหนูบ๊อบ มา เนี่ยได้กันทุกคนนะ ของมันต้องของมันต้อง ต้องลองนะตัวเนี้ย มันเป็นตัวใหม่ไงครั้งแรกเลยนะ เออเฮ้ย เขาสอนผมว่ะ ไปฝึกก่อนนะครับ อุ้ย พอฝึกปั๊บรู้เรื่องครับเดี๋ยวไปดู stat กันก่อน นี่ฮะ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้านะครับอุ้ย skill สี่ดาว พลังงานทำไมน้อยจังอะสี่ดาวเองนะฮะก็ส่วนสูงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเหมือนจะตัวเอ้ยผมคิดว่าส่วนสูงน่าจะ ไอ้นี่กว่านี้นะอันนี้เอาไปมาสูงกว่าเมสซี่นะดู ดูอ่า รูปร่างนะครับที่ไฮไลท์อะไรนะก็เหมือนตัวเล็กๆนะฮะตันๆเนี่ยตันๆเนี่ย เนี่ยครับความถนัดเท้าซ้ายห้าขวาสามนะครับจากบราซิลแซมบ้านะนี่มีเหนือชั้นแน่เลยนี่ฮะพลังแฝงนะมีอย่างเดียวนะครับฝีเท้านะครับนี่ฮะหนึ่งร้อยเจ็ดการเร่งความเร็วหนึ่งร้อยหกแล้วก็ความเร็วการวิ่งครับหนึ่งร้อยแปดนั่นเอง การเลี้ยงลูกครับหนึ่งร้อยสามควบคุมลูกบอลหนึ่งร้อยหนึ่งฮะความว่องไว หนึ่งร้อยสิบก็ถือว่าดีเลยนะสมดุลครับนี่เก้าสิบสามนะ การกระโดดหนึ่งร้อยสองกระโดดดีอยู่นะแต่ว่าส่วนสูงมันไม่น่าโมงอ่ะตัวนี้นะครับโอ้ความแข็งแรงดีด้วยนะเก้าสิบเลยนะฮะ จ่ายลูกอะไรยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูการยิงนะฮะการยิงครับเก้าสิบห้าการทำประตูหนึ่งร้อยหนึ่งครับแล้วก็การยิงผู้ลูกไกลเก้าสิบพลังยิงหนึ่งร้อยสี่พลังยิงดีนะการควบคุมลูกบอลนะนี่ครับ เก้าสิบเอ็ดลูกวอลเล่เก้าสิบเอ็ดนะ work rate เป็นสูงกลางนั่นเองนะครับไป เดี๋ยวเราไปกด rank กันเลยนะครับ มาตั้งแต่รีมาผมยังไม่ได้กด rank นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับจะได้ยิงหรือเปล่านะ ไปผมก็จะ
OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนคน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า ห้า ปี ช่องทางการให้บริการ Website OverTopup หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ไอ ดี at over underscore top up อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
พยายามยิงให้มันได้นะครับแต่จริงๆอ่ะนักเตะถนัดซ้ายอ่ะ ผมถนัดอยู่แล้วนะ ผมชอบอยู่แล้ว ชอบยิงซ้ายไงมาเจอรีกับลิเวอร์พูลฮะ นี่ครับ เม็ดธรรมดาฮะ นี่โจต้า โจต้านี้ก็ของดีนะทุกคน ของดีเลยนะเสียดายที่ผมเปิดไม่ได้นะครับ ไม่งั้นผมจะจัดเฮ้ย ตรงคล้ายๆไอ้นี่เลยว่ะ ใครวะใครเวิร์ดใช่ใช่ใช่ ปึ๊บ อือหือ ประคองไปก่อนครับ เบิร์กแคมป์ โจต้า กักโป ไปครับ เจ้าหนู เจ้าหนูวับ ได้อยู่นะ เอาละ โดนสกัดออกไปครับ ยังเป็นลูกทุ่มของเราอยู่นะ ไป วิซ่า เอ้า จ่ายบอล ช้าจัง เอาละครับ บอลห่างเท้า เบอร์แคมป์เปิดเข้ามาไหม ถึงจังหวะหนึ่งทีครับ แล้วยังไม่ยัด ยัดเข้ามาเรา เรียบร้อย โจต้ามง โดนฮะ แป๊บหนึ่งนะ มันยังจูนไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะฮะ ใจเย็นนะ ก็เดี๋ยวได้ได้ยิงแน่ ได้ยิง ฟาวครับ เขาเข้าบอลผมเร็วอะ มา แม่งเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว ชิบหาย เสียบอล จะได้ยิงไหม เฮ้ย สวย บอลละครับ มา เอลิก อันไหน ไป ไป สวย สวย ยิง เวียร่า โจต้า บักแคมโอ้โห ทดสอบแล้ว ยังไม่มีโอกาสได้ยิงจ่าๆเลย โอ้โห ลูกโมง ไอ้โจต้านี่โมงดีนะ จริงๆอ่ะ ยิงไปเลยครับ มามาเดี๋ยวครึ่งหลังมากันใหม่ จะได้หรือเปล่าครับ ขอสักเม็ดแล้วกัน มา สวย สวย มง อืม มันเก็บบอลไม่ได้เนาะ ผมแล้วเบื่ออย่างนี้นะ โอ้โห มงอย่างนี้ยังเข้า ไม่ใช่ไหมไม่ยองไม่อย่างกาก อ่อนลูกโป่งจัด โอ้โห ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย เรียกมงอย่างนี้ยังเข้าเลยอะ ไป สวย สวย ยิงกันครับ โล่งๆ มาครับ อันเบโต้ หนึ่งสอง เอลิกยังอ้อยังไม่ได้จริงฮะ ตีเสมอก่อนแล้วกัน ยังไม่อยากแพ้เลย เกมแรกนะ สวย สวย ไป ไปแล้ว อือหือดูครับ เขาพยายามถึงตัวผมไม่ได้เลยนะ เอริกมาหน่อย อือหือ มาช้าว่ะทุกคน เนาะ มาช้าอยู่นะ ยิง อือหือได้ยิงเหมือนกันฮะ โอ้โห เอ้ยจะป้อนให้สวยๆไม่ได้ฮะ มา ดึงกลับ สวย เสร็จเราแล้ว ไป ไป วิ่ง เอริกมึงหาช่องหน่อยดิ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห บอล ขอเถอะ อ่ะเสียเตะมุม อืม <laughs> มาฮะ โอ้โห ลูกโหม่งสามลูกเลย สามลูกเลย กองหลังผมคือไม่เอาเลย ลูกโหม่ง ไม่เอา เละ เฮ้ย เอริก มึงไหวปะวะ อ่ะ จบฮะ ก็ยังไม่ได้ยิงเลย แล้วก็โดนลูกโหม่ง โอ้ สามลูกเลย มามา เดี๋ยวอีก แถมอีกเกมหนึ่งแล้วนะ โอ้โห อะไรวะ <laughs> นี่ถ้าผมจัดคาร์ลอสเข้ามาตัวอีกตัวหนึ่งอะรู้เรื่องเลย ไปครับ เกมแรกนะตั้งแต่แรงลีมาฮะโดนไปแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลล่อไปเลย สามหนึ่ง เอริกมีโอกาสจบอยู่นะ แล้วผมยิงข้างไม่ถนัดด้วยไง เดี๋ยวไปดูเกมที่สองนะครับ มา อันนี้ก็แพ้มาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มาต้องได้ยิงเนี่ย เกมสองอาจจะลั่นก็ได้ฮะ ความหวังของบราซิลเลยนะ ตัวนี้นะครับ อนาคต ต้องเก่งกับตัวเนี้ย มันดูแบบ มันไอ้นี่อยู่นะ มันกระหายอยู่นะ ไอ้ตัวเนี้ย เนาะ มา มา อื้อหือ ส่งไม่ถึงครับ ช่วยกัน ช่วยกันหน่อย อืม วิ่งครับ <laughs> ไป วันนี้คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ยิงอยู่ ไปครับ เกมแรกมัน ยังไอ้นี่อยู่นะฮะยังไม่เข้ามือ มันเป็นเกมแรกเลยนะของวันนะฮะ ยังไม่ได้วอร์มไหมปึ๊บ มาเอลิก สวย เรียบร้อยครับมาฮะเออบอกแล้วเกมสองมันต้องมา นี่ครับดีใจเป็นไงถ้าดีใจอ๋อหงอคง นี่ฮะ พิซซ่าแทงให้แล้วดูฮะอืมช่อง โคตรได้ เฮ้ยมันมาอยู่ ฮึบ ไป ไป เออ เฮ้ย ส่งมาแล้ว ส่งมาแล้วอือหือติดเตโอก่อน เอาละ เอาละ ไม่ได้เว้ย ผ่านมาเท่น ไปไหน ไปไหน เปิดยา เออ ยิ่งอ่อนอยู่ลูกมงอะ วิ่งไปครับ ดึงจังหวะที เอลิกไป ไปเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ช่องแม่งโคตรได้สัตว์รอจังหวะฮะ ไม่รู้ลูกนะผมเล่นสั้นแม่งเลยเนี่ยมันไม่เข้าบอลผมไว้ ไปแล้ว แซมบ้านะเว้ยแซมบ้าแซมบ้า มาดิ เออชนสวย เฮ้ยไอ้เชี่ยมาได้เว้ย แล้วปั่นลูกนี้ อื้อหือ แล้วดึงมาอีกที เลี้ยว สวย โอ้โห อ้าวเรียบร้อยครับออนโกว่าเอาเป่าหมดเวลาโอ้โหกรรมการ โอ้โหจะรู้อ่ะ นี่ถ้าเป็นในพรีเมียร์ลีกนี่มีดราม่ากันเลยนะเนี่ย ใหม่ครับ เฮ้ย สวย สวยเอลิกมา เอาละ นี่ครับ มาดูเจ้าหนู บ๊อบเจ้าหนูบ๊อบเจ้าหนูบ๊อบไปหน่อยวิ่งหน่อย เออนั่นแหละ เอ็งมีของนี่หว่าไอ้บ๊อบ อืมฉลับ เขารู้นะครับว่าผมจะจ่ายนะครับก็เลย ฟองผมอยู่นะแต่ผมก็จะจ่ายอยู่ดีครับ เนี่ย ยังได้เตะมุมฮะ เขาคิดว่าผมจ่ายแน่นอนลูกเนี่ยแล้วผมจ่ายจริงด้วยนะ มาครับ ใครไม่จ่ายผมจ่าย เฮ้อ อือหือ เลนเชงไม่ติดอ่ะ พิซซ่ามา เร็วอยู่แล้วครับ มา ขออีกสักลูกได้ไหม เอลิก เอลิก สวยเรียบร้อย มาครับอืบอกแล้วเกมสองมาแน่นอนนะลูกสองเป็นไง นี่ฮะโอ้โห ของจริงของจริงของจริง คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะช่วงแรกผมว่าจะเปิดแพ็คนะขอไปเพื่อนๆด้วยนะฮะ นี่โรดี้แม่งใช่ว่ะ อ้าวอ้าว เขาอุตส่าห์เริ่มพวดแล้ว จ่ายมาอย่างนี้เสร็จ เสียงไม่โดนบอล อย่า ดึงกลับไม่ทันนะ ได้แต่อื้อหืออ้าหาเรียบร้อยลูกนี้ให้เขาสักลูกไหม ผ่านมาเต้นครับ นี่ทำให้เขามีโอกาสที่จะเสมอนะ อุ๊ยแม่งอัดเจ้าบ๊อบผม อัดเจ้าบ๊อบผมไป โอ้โหไม่ฟาวเหรอเออ จ่ายอย่างนี้แล้วกัน ไม่ได้เว้ย หมดเวลาครับเอาละเป็นเอาเป็นว่าคือรู้เรื่องอยู่นะ เฮ้ยมีของว่ะใครจะเล่นแบบเอาเฟี้ยวๆเนี่ยแม่งได้นะบ๊อบบี้อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่บ๊อบบี้เอนดิกนะฮะก็เจ้าหนูนี่มันมีของนะครับ ถึงพลังงานมันจะน้อยอาจจะแบบ ไม่ได้อะไรเดี๋ยวผมคิดว่าไอ้ตัวนี้แม่งไอ้เล่น เล่นแล้วแบบ เอาไป เฟี้ยวๆได้อะเออคือแบบนอกกระแสจัดเลยนะตัวนี้นะแต่ว่า มันก็ต้องลองใช่ไหมล่ะเนาะ ผมก็วันนี้มาเทสละสองเกมเกมที่สองก็ยิงได้เลยครับเนาะ ก็ รู้เรื่องอยู่นะเดี๋ยวไปให้ดูไฮไลท์ไฮไลท์ทีไฮไลท์ทีหนึ่งนะฮะ ลูกนี้มา เอาเฮ้ย ไม่ต้องแสดงอีก นี่ครับ ดูฮะ จึ๊บนี่ครับ แล้วพลิกมาข้างถนัดข้างซ้ายจวบเรียบร้อยฮะ เป็นไง เออ เอาเฮ้ยไฮไลท์ ตัดจบได้ไหมเนี่ย เอาล่ะทุกคนเนาะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับกราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับสวัสดีครับ